อืม
เป็นไง
หอยนุ่ม สด อร่อย
สุดยอด มาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้สิมีเมนู ปลาหมึกย่างแล้วก็ อันนี้เป็นหอยนางรม แล้วก็ตำกุ้งสดน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อนี่เครื่องเคียงแล้วก็สิมีกุ้งย่าง มีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ผัก มาเด้อจ้า
อันนี้เขากินยังไง
ใหญ่บ่พี่น้อง ใหญ่ใหญ่
มันคาวมาก
อันไหนคะ
ไม่ถ้ากินมันจะคาว
มันต้องกินกับ แก้มเขา
ๆต้องกับแกล้ม
นี่เดี๋ยวผักมันอ่ะ
ไม่ค่ะมันก็จริงแต่คือว่า มันคาวแหม อยากได้แนวตัดคาวแหมเข้าใจไหม
ไม่มีหรอกเขาบอกขายมีแต่พี่ชายแหละ
เนี่ย
อืมไม่สอนป่ะ
เย้ มันมีช้อนสองอัน
อืมเขาแรง
เออ
เฮ็ดอันไหน กุ้งแซ่นบ่
อืม
อุ๊ยอหย่างมันน่ะ
เขาเรื่องกัน
ตามันหรือเปล่า
โอ้โหนี่จัง
อืมเอาออก
เอาเหรอ
อันนี้อะไร
กุ้งไม่ค่อยอันนี้เนาะ อุ้ยไข่กุ้งอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้ออยู่ตลาดใกล้ๆนี่ก็ได้ วันหน้า
เราซื้อโลเท่าไหร่โลละ200
พี่เต้ยถึงหมด
200
อืมสอนมีอีกป่ะ
อืม
หมดแล้วจ้า
เอาสอนก็มีหลายอันเลย
ซื้อเอาไปลุยหมดแล้ว
ยิบมือละ
กุ้งแช่
โอ้ยน้ำแตก
จะซื้อทุเรียน ไม่ได้ซื้อได้แวะร้านไหนก็ไม่ได้ซื้อ
พรุ่งนี้ก่อนค่อยกิน
มื้อนี้ก็จะกินมาเลยดอกเบิ่งทุ่ง หลายอย่าง
ไม่ไหน
มันอยู่นอกมาเลย เผ็ด
เฮ็ดอีดิ
ตอนนี้
เอาละเอา
แซ่บ
พี่เต้ยถึงปลาหมึกมาเนี่ย
ถึง
เอาอันนี้ออกเอาไว้ก่อน
เผ็ด
อันขี้ขี้หนูเนาะ
อืมอืม กว่าสิได้กิน
เมื่อกินง่ายคือ
มืด
6 โมงพอดี
เสียบ
คือคนว่าแกให้กูไม่ดี
ก็เลยจะมาแกงให้แกกิน
แกไว้เราก็ยาก เป็นจริงอ่ะ นี่มีผู้ใดมาแกะกูกินเนาะ
เรากินนะเรากินไปกินเยอะบัด
ไว้ ก็สีอิ่มเลย
น้ำจิ้มนี่เด็ด
กินอยู่นะ
ยายเอาทิชชู่ให้หน่อย
เอาผ้าเปียกเลย
เนี่ย
อยู่อันอย่างนั้นผมเหรอ
เอากุ้งแช่น้ำปลาเนาะเปิดเลย
กินจังกินเมื่อไหร่ แต่เผ็ดมากเลยอ่ะ
ของแซ่บ มันเป็นน้ำจิ้มเนาะ
มาแล้วค่ะพี่น้องกุ้งแช่น้ำปลา อือหือ แซ่บที่ดี
เผ็ด อร่อยแต่มันเผ็ดมาก
เอาน้ำจิ้มนี่พอดีเนาะ เอาไม่ไปกินข้าวบอก
นั่งให้ให้กันนะบัดนี้
แซ่บสมใจบ่บัด
เออ
ผัก
หลายๆก็จะสิกินหยังเนาะ
หลายอย่าง
เราต้องเอามากินวันละเมนู
ผัก เดี๋ยว
อืม
ในห้องตั้ง
มาไก่เนาะ เนี่ยนั่นแหละ
บ้านใคร
น้ำหุ่นเด้อ
มันเผ็ด กินไปด้วยร้องไปด้วยได้ไหม น้ำตาไหลเหรอ
มีก่อน
เนี่ย อ๋อร้าน
ปลาเลยปลา
น้ำปลา ไอ้นี่มันน้ำปลานะจ๊ะ อืม หูดีกับบ่ น้ำปลานะจ๊ะ เผ็ด
ว่าไง
เผ็ด เผ็ดอันเนี้ย
ไม่หนูไหม
กิน หอยนางรมไหม
มันข้าวอ่ะ
กินมันได้ไหนวะ
มันถือข้าวแห้ง
มาลองมึงดู
หวาน หวานนะ
ก็ตักมาแล้วก็ทำไม่หมด
เอาให้
ผมมันนั่งไม่พัดกูเนี่ย พัด
มันกินนะคะ
ไม่ก็กินกับ
กระถิน
มีตัวกระทิงเลย
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
ใช่หน่อยแถมบ่ตัดข้าว
ประมาณ ไปเปิดซิปเลยเพราะว่าเขาหยุด
เอาวะ ยึดเลื่อนได้หรอว่างงานเนาะเอาน้ำจิ้มนู้นไม่ใช่เหรอ
ในเบิร์ด
ได้เบิร์ด
โซ่กันโซ่กัน
หอยนางรม
กินทั้งน้ำตา
อืม
เป็นอะไร แซ่บอยู่ แปลว่าไม่เคยกิน
เอามานี่
ไปเครื่องมาครบหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ครบแบบแต่คือเป็นคนไม่ค่อยกินอันนี้แบบนี้อยู่แล้ว
โห
เอาอย่ามันข้าวเมีย
แต่ว่าติดตอนไง
เอาเขาล่องก่อนดิอย่ามันข้าว
เป็นไงพี่เต้ โอเคปะ
เอา
โอเคแกของเลยว่าเทียน
เอา อุ้ยขึ้นหน่อยค่ะโอ้ยจะมันให้กูปันกูบ่ซื้อเนาะ
เขาให้กินถ้าเขาให้ใส่น้อยเดียว
จ้ะ
มึงอ่ะ
ใส่บอกไร
โต๊ะมึงน้อยๆนะ
หอยนิดหน่อย
คนไม่เคยไงไม่รู้หรอก
เออ เอาที่สบายใจ
ไม่เคยเนาะ เขาลองกินอันนี้ลองซึ่ง
น้องเส้น
ลองซึ่ง จะบอกนะ
เอาอันนั้นก็ได้
น้ำบ่เผ็ด
ดำลงไปเลย
มับ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ โอ้ยเฮียจำ ขึ้นมา เป็นอะไร
ขาเขากินสวนปานนั้น
มันให้เกิน
มันบ่เป็นหยังดอกมันก็แซ่บติล่ะ
มันหวาน ไม่หอยมันนิดเดียว หอยไม่เยอะค่ะหอยนิดเดียว เอาตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ สองตัวไปเลย
โอ้เด็ดเบิร์ดเลย แต่ว่าเอาไว้ก่อนมื้ออื่นกินนะ
เศร้าเป็นบัดนี้พี่เขาเบิดบัดนี้กินพอได้
บ่เป็นหยัง กินได้
ใช่นี่ระเบิดเดี๋ยวเอาไปกิน
ตอนนั้นเขาซื้อเท่าไหร่ปะ
แล้ว
กินเบิดเลยท้องเสียที่บ่
น้ำจิ้มเขาบ่
น้ำจิ้มพระเจ้า
น้ำจิ้มเขาน่ะท้องเสีย เพราะว่าบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดแบบแต่จังมือ
ว่าเขาเฮ็ดเป็นนี่เนี่ยอันนี้น้อยได้นี่
อืม ถ้าเฮา
แต่มันแสบเนาะ
มาเฮ็ด ถ้าเฮามาเฮ็ดเองน่ะ มันใหม่ๆไงน้ำจิ้ม
แต่ไม่ได้ลายนะ
รู้สึกว่าไปนั่งหลังค่อมแล้วปวดหลัง ติดใจ ไม่ได้กินอยู่
เขาจะกิน เขาจะกินนี่
อืม
เจาะเจาะเข้าไป
เดี๋ยว
เจาะเจาะ
อันนี้หอยนางรมใส่อีกตัวหนึ่ง
บ้าคูณสองเลยบ่
กูได้
มือแรกเสียแพ้มือแรก
มาเด้อ
เป็นอะไร อืม
มือแรกบ่เหลือ เอามาเอามา
สุดยอด
เราจะกินอุ้ยทำไมมันแข็งอ่ะ
ทำกินด้วยเหรอ
ติดใจบ่
เอาขั้นตอนหน่อยมันบ่ได้รสชาติ
เออใช่ตอนย่างก็ว่าดี
ที่เขาว่า
อืมมา เสียบทองเลย
ใส่อะไร
แล้วย่านมันบ่นั่นนะ
อย่างมันข้าว
เออ
มันเผ็ดหอมจริง เลยเอา
อืม
อืม
อันยัง
อืม ตอนนะ
จ้าพี่น้อง
คือตอน
มาใส่หอยนางรมเลย
เอาแท้
เอาแท้
มันสี่หน่วยลงเลย
บงหอย เนี่ยแข็ง
เอาแม่นบอก
แหม่มอู้ทำไมเธอใช้มืออย่างนั้นล่ะ
แต่เขาไม่มีช้อนอ่ะ
เอาเอามาสิ
ตัวน้อยโพด อันนี้แล้วเนี่ย
อืมตัวนี้ไง
ซอยไม่รอนึงนะ
มันอันนี้เอาไปเรียนทางใดเบิดบุ เอาผักกระถินมายาย
ท่านด่า ข้าวหนาสิซื้อมาหนดเบิดอ่ะ
บ่ใส่ผักกระถินกัน
เอาผ้าคานี่
ได้เบิด
ผักคานี่ตายขึ้นนี่ดิ
เอ้าว่าฉันไม่เนาะ
แซ่บเด้
ว่าไหนกินผ้าคาอยู่นี่กินแต่หมกหุ่งหน้า
อ่ะ เอา เอา มา
เอาตัดเอา อย่าเฝ้า พ่อผู้ใดห่วงบัดนี้
บักหุ่ง
ออดออดอยู่ พ่อ
เอาเนี่ย ไปแล้วนะ ยิบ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 เลย เจอกุ้งแช่เข้าไปสองตัว เอายังบอกค่ะ
ไป
พี่ประกาศ
ไปหยัง
เอา
มันเผ็ดพี่เจ้เผ็ดมาก
พี่บ่กินกุ้งดิบ
บ่
เอาไปข้างไฟมันไป
เอามาเอาบ่วงมาที่
เอาบวง
เอาไปข้าง
ไปหาซื้อซ่อนเดียวบ่ได้อยู่เนี่ย
ไปซื้อซ่อนพลาสติกมาใส่เราทิ้ง
บ่ซื้อซ่อนเดียว วันนะ เอามาฉันจะรีวิวช้อนเนี่ย เดี๋ยวตั้งรัก
เออแต่ว่าอร่อยดีว่ะ
พี่น้องซ่อนสมัยใหม่ได้เหรอครับ รีวิวสกอนซื้อมา20 บาท
เป็นไง
หอยนุ่ม สด อร่อย
สุดยอด
ยอด
โอ้ยเฮีย โอ้หวานเห็น
มันเป็นหวานหวาน
บวงนี่
คือบ่เข้าอ่ะ
มันหวานน้ำกระถินแต่ที่มึงหอยดิบ
มันบ่กิน
มึงกินหอยบะ
เขากินหอย บ่ขาดบ่
บ่มากินหอยบ้า หอยดิบหอยหวาน
บ่ขาดบ่ เป็นอะไร
ไปทะเลห้องมาฮะ ไปทะเลห้อง
ลองให้มันเปิด ติดใจ
บ่ถือข้างเป็น
ติดใจเยอะเนาะ ติดใจยะ
อีหยัง
รีวิวอยู่บ่
บ่ มันสิว่าลงปาก
หวานมัน หวานน้ำกระถิน มันว่ากินแรงๆหวานข้าว
ว่าก็บ่นั่นให้
เอายี่กินแล้วจับมาใส่เนาะ
โอ้ยบ้าเอ้ย
แกบ่เบิดบ่
แล้วบ่ตีอันนั้น
บ่
เอ้า ก็บอกว่าไม่ผ่า
นี่เดี๋ยวมีดเอาผ่า
ไม่ค่ะ
ก็บอกว่าให้ผ่า ไม่ผ่า ก็เลยไม่ผ่า
เขามาส่งหมูกระทะ
คาดว่าเราจะไม่อ้วน ถ้าเราไม่กินข้าวเลย
เหมือนเมื่อเขาเรียนอีกวันเดียว
เอา พี่เผาเกาหลีให้อ้วนเด้อ กินน้อยๆหน่อยก็อ้วน ข้าวมันหวาน มันไอ้นี่มันหลายไหม
น้ำตาลบ่
อืม เผ็ด อุ้ยแต่ว่าหอยหวานมากเลย ทำยังไงว่าจะกิน เอาจุ่มลงไปทีเดียวคนคนคน
ติดเสียอีกนิดหน่อย
ที่ไม่ต้องทำเป็นคำอ่ะ อันนี้มันหมดแล้วเนี่ย
ว่าเป็นหยัง
อ๋อมันหวานยำมันนั้นเลยน่ะ
เออ มันเบิดเหรอ
บ่เป็นหยังก็กินกับอันนี้ก็ได้
กินกับหันละ ผักอีตูน่ะ
ตำกุ้งสด
โอ้ย
อืม
ถ้าตกแบบนี้แซ่บปะ
จะระเบิดถามแม่เบิ่ง แม่กินที่บ้าน
แต่ก็ยังไม่ทันอยากกินอยู่ อยากไปซื้อแต่ว่าท่านอยากกิน
กินเห็นบ่คะ กินเห็นบ่คะ
แต่แม่มซื้อแบบอยู่ตลาดน่ะ มากินแซ่บกว่าร้านนั้นนะ
เด็กช่วงนี้
ช่วงนี้เราช่วงนี้ไปก่อน
มื้ออื่นนี่ละ มื้อนี้มาค้ำ อาจารย์กับเฝ้าเมื่อ
ไหลมา
เดี๋ยว
พันยาน เอามื้อนี้วันพระแล้วซื้อว่าแมนบ่ พรุ่งนี้ไม่พระแล้วนะ
พี่เตยไปตั้งแต่ตี 4แล้วมั้ย
เอา
แม่มาตีสี่เลย
แต่อย่างหัวมื้อนี้แหมเพิ่นแอลอย่างเมียแหมเพิ่นย่านหลาย
เลยเมื่อ
พ่อบอกว่าบัดบ่นี่จังว่ามื้ออื่นก็ได้เฮ้ย มันไม่มีที่ซื้อ เขาบอกขาย
เมมตัว
เนี่ย
ทุ่งดี
อะไรอะไรไม่มีอะไร
ป้าโถบรีวิว
โอ้ติดใจแล้วเอาวะเอาวะเออ
มาติล่ะ บ่บอกเด้
เออ
เออ เดี๋ยวเอาเสียงใส่
เดี๋ยวดิ อย่าพึ่ง เราเป็น คนสองคนในร่างเดียว เดี๋ยวอีกเนี่ย
เอาล้อขึ้นปากเลยอ้วนเอาล้อขึ้นปากเลย
อืมแซ่บจีบ่ แซ่บบ่ หวานบ่ หวาน